สวัสดีครับ วันนี้ลุงส้มจะมาทำการรีเซ็ตไมล์ของ Navara D40 นะครับ รีเซ็ตไมล์ลูกประแจสวิตช์นะครับ หรือรอบถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะ ก่อนอื่นก็ทำการเสียบสวิตช์กุญแจ เปิดออนนะครับ ลูกประแจสวิตช์ขึ้นให้กดปุ่มค้างไว้ กุญแจสวิตช์กระพริบ ให้กดไปหนึ่งครั้ง รอบจะมา 500 1,000 ไปเรื่อยๆครับ ตามที่เราต้องการ นี่ลุงส้มตั้งไว้ที่ 10,000 นะครับผม แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ รอบก็จะขึ้นมา 10,000 นะครับผม ลูกประแจสวิตช์จะขึ้นมา 10,000 ครับผม การทำการรีเซ็ตไมล์ลูกประแจสวิตช์เราต้องทำก่อนออยล์กู๊ดขึ้นนะครับ เนี่ย เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจออนปุ๊บ ลูกประแจสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บ เราก็ทำการรีเซ็ตเลย ถ้าออยล์กู๊ดขึ้นปุ๊บ มันจะทำการรีเซ็ตไม่ได้นะครับผม จบเรียบร้อยในคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณครับ